สวัสดีค่ะ พบกับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ที่นี่บ้านติม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตอนเย็นก็จะพามาดูบรรยากาศบ้านเรา ยามเย็นๆ ทุ่งนาสีเขียวๆ นาปีนี้สวยมากเลยนะคะ ข้าวปีนี้รู้สึกว่าจะสวยมากเลย ต้นอวบใหญ่ ต้นอวบใหญ่ สวัสดีค่ะ ธรรมชาตินะคะ เวลาเหนื่อยๆมา กลับมาพักบ้านเรา เห็นข้าวเขียวๆ อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขนะคะ เวลาเหนื่อยทีไร ก็มักจะนึกถึงบ้าน เพราะว่าบางครั้งเวลาเราอยู่กับธรรมชาติ จะรู้สึกมีความสุข มีความสุขทางใจแบบบอกไม่ถูกอะค่ะ บางครั้งมันอาจเป็นเพราะเราชอบแบบนี้ เราชอบแบบธรรมชาติมากกว่า ก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้าน โอ้ยขี้เหล็กอย่างงามเลย บ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย ผักเผือกก็มีให้เก็บข้างทาง แล้วแต่อยากจะเก็บผักอะไร ไม่ว่าจะเป็นกระถิน ไม่ว่าจะเป็นผักขี้เหล็กนี่นะคะกำลังงามเลย เดี๋ยวจะมาเด็ดไปต้ม ผักขี้เหล็กกำลังแตกยอดเลย เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวจะมาเก็บไปแกง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ